คนใช้รถกระบะต้องรู้ วันนี้มาเปรียบเทียบนะครับมิชลิน Agilis สามนะครับกับยาง Bridgestone อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง ครับผมไซส์ยอดนิยมของตลาดนะครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ ห้า นะครับ จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับมิชลิน Agilis สามเนี่ยรับน้ำหนักได้ หนึ่งพันสามสิบ กิโลต่อเส้นนะครับ แต่ว่า Bridgestone อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง เนี่ยรับน้ำหนักได้อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลต่อเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถบรรทุกนะมิชลิน Agilis สาม จะดีกว่านะครับในเรื่องการรับน้ำหนักครับ ข้อที่สองครับมิชลิน Agilis สามนะครับการเบรกบนถนนเปียกได้เกรด A เลยนะครับ ส่วน Bridgestone อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง ครับได้เกรด C ครับ เพราะฉะนั้นนะครับคนที่ใช้รถกระบะแล้วซิ่งนะครับผมอยากได้ยางที่รีดน้ำดีๆมิชลิน Agilis สาม ก็ยังตอบโจทย์มากกว่านะครับ ข้อที่สามครับมิชลิน Agilis สาม ครับหน้าสัมผัสเนี่ยกว้างมากกว่า Bridgestone อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหน้าสัมผัสยิ่งเยอะนะครับยิ่งเกาะถนนดีกว่าแน่นอนครับ ข้อสุดท้ายนะครับ Bridgestone Duravis อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง ราคาถูกกว่ามิชลิน Agilis สาม ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังหายางกระบะอยู่ไม่ว่าจะเป็นมิชลิน Agilis สาม หรือว่า Bridgestone Duravis อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง ทั้งสองรุ่นนะครับ สามารถดูรีวิวยางได้ที่ Tiresbid ของเรานะครับ หรือว่าจะหายางราคาพิเศษทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยได้ที่ Tiresbid เหมือนกันครับ